สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ ผมมาเที่ยวเขาพนมรุ้งครับ หลังจากคลิปที่แล้วนี้ผมไปปราสาทเมืองต่ำครับ มันก็อยู่บ่ไกลกันครับ อยู่ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เลย ไหนๆได้มาแล้วก็ เลยมาต่อให้มันสุดครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมา ได้ขึ้นมาปราสาทเมืองต่ำแล้วก็ เขาพนมรุ้งครับ ปกติก็ผ่านเรื่อยอยู่ครับ แต่บ่เคยได้แวะ มื้อนี้ก็เลย มาแวะเบิ่งครับ มาเที่ยวลองเบิ่ง เที่ยวเบิ่งความงาม ของไอ้เขาพนมรุ้ง ช่วงนี้คนก็ สิบ่ค่อยหลายปานใดดอกครับ มันเป็นช่วงโควิด คนก็สิบางตาแหน่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นทางเข้าครับ รอบๆบริเวณทางเข้านี่ก็สิมีพวกขายพวกของที่ระลึกนี่แหละครับ เป็นปกติของทุกที่ ก็สิมีของขาย ไป มาเที่ยวแล้วก็ซื้อกลับไปฝาก พี่น้องไปเป็นที่ระลึก ตรงนี้สิเป็นวัดครับ ผมก็สิบ่ได้อธิบายรายละเอียดประวัติของเขาพนมรุ้งนี่ให้ฟังเด้อครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ศึกษามาคือเก่าดอกครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวมาเบิ่งซื่อๆครับ พาพี่น้องเฮามา เที่ยวนำกันครับ มาเที่ยวเบิ่งนำกัน ก็สิบ่ได้อธิบาย ความเป็นมารายละเอียด ประวัติ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เฮาฟังนะครับ คนก็บางตาอยู่ครับ บริเวณทางเข้านี่เขาก็สิมีจุดคัดกรอง เป็นปกติของทุกที่แหละครับ มีจุดคัดกรอง อุณหภูมิ ตรวจวัดอุณหภูมิ ลงชื่อ ตรงนี้ยังบ่ทันถึงเด้อครับ ยังบ่ทันถึงไอ้ตรงจุดไอ้เขาพนมรุ้ง ยังเหลืออีกไกลอยู่ครับ แต่ผมสิถ่าย ไปเรื่อยๆครับ ก็ร่มรื่นดีครับต้นไม้หลาย พุ่นครับตรงนั้นครับ ตรงปลายพุ่นครับเป็นเขาพนมรุ้ง ยังเหลืออยู่อีกไกลอยู่ครับยังต้องย่างไปอีกประมาณ น่าสิไกลเติบอะครับ จั่งสิถึง แต่ว่าอยากให้พี่น้องเราชมบรรยากาศ ก่อนสิไปถึง ให้เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ พุ่นครับมันยังอยู่อีกไกลอยู่ครับ สิบ่ได้เจาะจงไปถ่ายตรงตัวไอ้เขาพนมรุ้งเลย สิพาย่างเลาะไปเรื่อยๆครับ นี่ใกล้สิถึงแล้วครับขึ้นมา ก็ถือว่าย่างเมื่อยอะครับ ถ้าระยะทางจากไอ้ ตรงที่ประตูทางเข้าจนมาถึงตรงนี้ก็ น่าสิเป็นกิโลนะครับ กว่าสิมาถึงไอ้ ยอดไอ้ปราสาทเขาพนมรุ้งนี่ครับ หรืออาจสิไกลกว่านั้นก็ได้ครับ แต่ว่าก็ถือว่าย่างเมื่อยครับ เพราะว่ามันต้องขึ้นบันไดมา หลายขั้นครับหลายขั้นหลายตอนครับจะเป็น แบบว่าเป็นชั้นๆขึ้นมาครับเป็นชั้นมา เดี๋ยวรอแล้วย่างไปนำกันครับ เข้ามาจะถึงแล้วล่ะครับ ตรงบริเวณนี้คนก็ ค่อนข้างสิหลายอยู่แต่ว่าก็บ่หลายแรงครับ อากาศร้อนเด้อครับมื้อนี้อากาศร้อน พา ลูกพาหลานมาเที่ยวนำครับกว่าสิย่างมาถึงตรงนี้ก็ พักอยู่หลายจุดนะครับ นั่งพักก่อนกว่าสิมาถึงนี่ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ แต่ว่าก็ สิบ่ขออธิบาย รายละเอียดประวัติให้ฟังเด้อครับเพราะว่าผมบ่ได้ศึกษามา เอาเป็นว่า พาชมความงามเอาครับ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งครับ เข้ามาข้างในแล้ว เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ
เมื่อก่อนมา ตอนนั้นที่ว่าหายไปเนี่ย สมัยก่อนนะไม่มีเลยนะ
บินไปอเมริกาแล้วนะ เนี่ยเข้าไปอเมริกานี่นะ